นางบัวแก้วกับงูใหญ่ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายคนหนึ่ง มีอาชีพตัดไม้ไผ่ขาย ชายนี้อาศัยอยู่แถบภูเขากับเมียและลูกสาว3คน ด้วยเหตุที่ชายนั้นอายุมากแล้ว ไม่มีกำลังเรี่ยวแรงพอที่จะเข้าไปในป่าลึกๆ ที่มีไม้ไผ่งามๆขึ้นอยู่เต็ม จึงได้แต่ตัดไม้ไผ่เนื้อบางๆ ที่ขึ้นอยู่แถบชายป่า ซึ่งขายไม่ได้ราคานัก เพราะคนส่วนใหญ่ต้องการแต่ไม้ไผ่เนื้อหนาๆ ความเป็นอยู่ของครอบครัวชายตัดไม้ไผ่ขาย จึงออกจะแร้นแค้น ทั้งยังจะลำบากยากไร้ ด้วยว่าอยู่โดดเดี่ยวห่างไกลจากหมู่บ้าน ทั้งเมียก็ยังตาบอด และอ่อนแอทำงานบ้านไม่ได้ ต้องอาศัยลูกสาวทั้ง3คนช่วยกันดูแลบ้าน ลูกสาวทั้ง3นี้มีอายุไล่เลี่ยกัน เติบโตเป็นสาวแล้ว ลูกสาวคนโตชื่อว่า บัวผัน นางเป็นคนเกียจคร้าน ไม่อยากทำการทำงานอะไรนอกจากกินและก็กิน ไม่ว่าเจออะไรที่กินได้ บัวผันเป็นกินหมด จนกระทั่งตัวอ้วนขี้เหร่กว่าน้องๆ และไม่เพียงแต่ชอบกินอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อกินอิ่มแล้ว บัวผันยังนอนเสียอีกด้วย พอกินเสร็จก็มักจะแอบไปนอนที่ใต้ร่มไม้ แทนที่จะช่วยทำงานต่างๆในบ้าน ส่วนลูกสาวคนกลางเป็นคนที่สวยมาก นางมีชื่อว่า บัวงาม ทั้งนี้เพราะผิวของนางมีสีเหลืองนวล และเนียนไม่ผิดกับงาช้าง แต่ลูกสาวคนนี้ก็สวยเกินไป จนไม่อยากทำงานบ้านหรืองานในสวน เพราะกลัวว่ามือสวยๆของตนจะสกปรก และเสื้อผ้าสวยๆจะเปรอะเลอะเทอะ ฉะนั้นในแต่ละวัน บัวงามจึงเฝ้าแต่ผัดหน้า ใส่น้ำมันผม และหวีผมอันดำยาววันละหลายๆชั่วโมง แล้วก็ไปนั่งข้างบ่อน้ำ เพื่อดูเงาตัวเองในน้ำใสนิ่งนั้น หรือไม่เช่นนั้นก็เดินไปยังหมู่บ้าน เพื่อเยี่ยมเพื่อนคนโน้นคนนี้ ยังเคราะห์ดีที่บัวแก้วลูกสาวสุดท้อง มีนิสัยต่างกับพี่สาวทั้งสอง บัวแก้วไม่เกลียดไม่กลัวงาน จึงต้องทำงานบ้านทั้งหมด ตั้งแต่ทำกับข้าว เลี้ยงไก่ ทำสวน ไปหักฟืน และงานสำคัญนอกจากนี้ก็คือ ดูแลแม่ที่ตาบอด และถึงแม้พี่สาวทั้งสองที่แสนจะเกียจคร้าน ไม่เคยช่วยทำงานอะไรเลย บัวแก้วก็ไม่เคยบ่น คงก้มหน้าก้มตาทำงานของตนไปแต่ลำพัง บัวแก้วดีต่อทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง บัวแก้วต้องไปขายไข่ที่ตลาด และจะขายผ้าที่ตนทอไว้ชิ้นหนึ่งด้วย ตลาดอยู่ไกลมาก บัวแก้วจึงต้องออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ เพื่อจะได้กลับถึงบ้านไม่เย็นค่ำนัก เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้ ชายตัดไม้ไผ่ผู้เป็นพ่อ ได้ทำกล่องดินชนวนหายในขณะตัดไม้ไผ่ กล่องดินชนวนนี้จะใช้สำหรับก่อไฟทำกับข้าวและก่อไฟผิงเพื่อให้ความอบอุ่นภายในบ้าน เนื่องจากบ้านของพวกเขานั้นอยู่กลางป่าเขา อากาศจึงหนาวเย็นมากเป็นพิเศษในยามค่ำคืน ดังนั้นบัวแก้วจึงต้องระวังไม่ให้ไฟในครัวดับลงได้ เพราะจะซื้อกล่องดินชนวนใหม่อีก ก็จะต้องเสียเงินแพง และเงินก็ไม่ค่อยจะมี เพราะในระหว่างนั้นหาไม้ไผ่ขายไม่ค่อยได้ ในวันเดียวกันนั้นเอง บัวงามลูกสาวคนกลางก็ได้บอกกับทุกคนว่าจะต้องเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อไปงานแต่งของเพื่อน ส่วนบัวแก้วนั้นก็จะออกไปขายไข่ที่ตลาด จึงต้องขอให้บัวผันอยู่บ้าน คอยดูไฟไม่ให้ดับ และจะได้ดูแลแม่ด้วย บัวแก้วสั่งบัวผันผู้เป็นพี่ว่า อย่าให้ไฟดับนะพี่ผัน พี่ก็รู้อยู่แล้วว่ากลางคืนมันหนาวเหน็บแค่ไหน ถ้าหากไม่มีไฟแล้วก็ แม่ก็จะเจ็บป่วยขึ้นมาอีก เงินค่าขายไข่กับขายผ้า คงพอจะซื้อข้าวซื้อปลาและของจำเป็นบางอย่างเท่านั้น คงไม่พอซื้อกล่องดินชนวนได้ใหม่หรอก นางบัวผันผู้เกียจคร้านก็บ่นอุบอิบ บัวแก้วต้องพูดจาหวานล้อมต่อไปอีกจึงได้ยอม บัวผันจึงรับปากว่าจะดูแลไฟไม่ให้ดับ แต่ก็ได้สั่งน้องสาวว่า อย่าลืมซื้อขนมมาฝากพี่ล่ะบัวแก้ว บัวแก้วก็รับปาก และก่อนจะออกจากบ้านก็ได้หาฟืนดุ้นใหญ่มาใส่เตาไว้ให้ เพื่อว่าไฟจะได้ลุกโชติช่วงอยู่ได้นาน แม้จะจัดแจงเช่นนั้นแล้ว บัวแก้วก็รู้สึกไม่สบายใจนัก และก็เป็นดั่งที่นางกังวลจริงๆ เพราะเมื่อกลับมาถึงบ้านในตอนเย็น บัวแก้วก็ได้เห็นบ้านมืดและเย็นยะเยือก เสียงแม่ร้องเรียกดังมาจากแคร่ที่มุมห้อง บัวผันพี่สาวผู้แสนขี้เกียจของตนหายไปไหนเสียเล่า เมื่อบัวแก้วไปดูที่ที่นอนของบัวผัน ก็ปรากฏว่าบัวผันกินข้าวกลางวันอิ่มเต็มที่แล้วก็เข้าไปนอน ตั้งใจว่าจะงีบสักประเดี๋ยวเดียว แต่แล้วก็ฝันเพลินจนไม่ได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกให้ไปดูไฟ ไฟก็เลยดับ บ้านก็เลยมืด บัวผันก็รู้ตัวว่าตัวขี้เกียจ แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรได้ เมื่อพ่อกับบัวงามกลับมาถึงบ้าน ต่างก็ดุบ่นว่าบัวผันที่ละเลยหน้าที่ของตน แม่ต้องนอนหนาวตัวสั่น เมื่อไม่มีกล่องดินชนวนจะจุดไฟ ก็เลยหุงข้าวไม่ได้ จุดตะเกียงก็ไม่ได้ หมู่บ้านก็ไกลเกินไป กว่าจะไปขอไฟและกลับมาก็กินเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ทันใดนั้น บัวแก้วก็นึกขึ้นได้ว่า ใกล้ๆกับกระท่อมของตนนั้นมีถ้ำงูใหญ่ มีเรื่องเล่ากันมากมายเกี่ยวกับงูใหญ่นี้ และไม่มีใครกล้าเข้าไปในถ้ำที่อยู่ของงูนี้ เมื่อมองออกไปแล้ว ต่างก็แลเห็นแสงไฟออกมาจากถ้ำนั้น บัวแก้วพูดกับพี่สาวทั้งสองคนว่า ใครๆก็รู้ว่างูใหญ่มีไฟอยู่ในถ้ำตลอด ถ้าขึ้นไปขอไฟจากงูใหญ่บนยอดเขา เราคงจะได้ไฟมาใช้นะ พี่ผัน พี่งาม พวกพี่ๆขึ้นไปขอไฟจากงูใหญ่ได้หรือไม่ พี่นะหรือ บัวผันพี่สาวคนโตพูดเสียงดังขึ้น น้องจะให้พี่ไปถ้ำงูนั้นนะหรือ ไปคนเดียวแล้วไปมืดๆ น้องบ้าไปแล้วหรือ งูได้เขมือบกินพี่ทั้งเป็นแน่ บัวงามก็พูดสำทับขึ้นว่า ใช่ น้องบ้าไปแล้วหรือ ไม่มีใครหรอกที่จะกล้าไปถึงถ้ำงูในยามมืดค่ำอย่างนี้ เมื่อพี่ๆไม่ยอมไป บัวแก้วก็จำต้องไปเอง นางถือตะเกียงที่ไม่มีไฟไปด้วย ใจก็เต้นตึกตักไปด้วยความหวาดกลัว บัวแก้วเองก็กลัวงูใหญ่ไม่แพ้พี่ๆ แต่ทนเห็นแม่ผู้เจ็บๆไข้ๆต้องทนนอนหนาวไปทั้งคืนไม่ได้ จึงจำต้องไปยังถ้ำงูทั้งมืดๆในเวลาค่ำคืนเช่นนี้ บัวแก้วเดินอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมง จึงได้มาถึงปากถ้ำ เมื่อมองลึกเข้าไปในถ้ำก็แลเห็นไฟกำลังลุกโชนในเตาใหญ่ มองไม่เห็นงูอยู่ที่ตรงไหนเลย บัวแก้วนั่งลงกราบไหว้อยู่หน้าปากถ้ำ แล้วก็ร้องเป็นเสียงอ่อนเสียงหวานว่า ท่านงูเจ้าขา ท่านงูเจ้าขาได้โปรด ได้โปรดขอไฟให้ข้าสักหน่อยหนึ่งเถิด พอสิ้นเสียงของบัวแก้ว ก็มีเสียงงูเลื้อยออกมาจากส่วนลึกของถ้ำ และชั่วครู่เดียว งูใหญ่ก็ปรากฏร่างชูคอแผ่แม่เบี้ยตรงหน้าบัวแก้ว งูทำเสียงฟ่อๆถามว่า ใครน่ะ ใครมาขอร้องข้า บัวแก้วตัวสั่นปากสั่น เมื่อบอกความประสงค์ของตนแก่งู บัวแก้วพูดว่า ข้าชื่อบัวแก้ว เป็นลูกคนสุดท้องของชายตัดไม้ไผ่ขาย ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะมาขอไฟจากท่านงูสักหน่อย ไฟที่บ้านข้าดับ ไม่มีอะไรจะจุดให้ติดได้ แม่ข้าต้องทนหนาวไปตลอดทั้งคืนเป็นแน่ งูจ้องตาอันดำประกายของบัวแก้ว แล้วตอบว่า เข้าไปเอาเองสิ ว่าแล้วก็เลื้อยเข้าไปในถ้ำทันที บัวแก้วเดินตามเข้าไป รู้สึกว่าขาแข็ง ก้าวขาไม่ค่อยจะออกด้วยความกลัว ครั้นมาถึงภายในถ้ำอันเป็นที่อยู่ของงู บัวแก้วก็ตะลึงลาน มองดูถ้ำที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหราสวยงาม ผืนถ้ำปูลาดด้วยเสื่อกกหนา แท่นที่งูนอนทำด้วยไม้จันหอม คลุมด้วยผ้าไหมงามระยิบระยับ ตรงหน้าแท่นมีโต๊ะเตี้ยๆ บนโต๊ะนั้นมีจานทองใส่อาหารอันวิเศษสุด งูชวนบัวแก้วให้กินอาหารด้วย ได้เอาจานทองมาวางตรงหน้าของบัวแก้วอีกใบหนึ่ง แล้วพูดว่า มาสิ มากินข้าวด้วยกัน เสียงงูอ่อนโยนทำให้บัวแก้วค่อยคลายความกลัว และในชีวิตอันแร้นแค้นของบัวแก้ว ไม่เคยมีสักครั้งใดเลย ที่จะได้กินอาหารอันอร็ดอร่อยเช่นนี้ เมื่อต่างกินอาหารเสร็จแล้ว งูได้พูดขึ้นว่า จุดตะเกียงที่ไฟในเตาสิ เจ้าเป็นลูกที่ดี เป็นที่พอใจของข้า เมื่อไรก็ตามที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ จงมาหาข้า ข้าจะช่วยเจ้า แล้วงูก็นำสร้อยคอในกระเช้าตรงมุมถ้ำมาสวมใส่คอให้บัวแก้ว แล้วก็พาบัวแก้วมาส่งถึงปากถ้ำ พอออกจากถ้ำ บัวแก้วก็วิ่งตื่นกลับบ้าน นางดีอกดีใจถึงกับร้องเพลงไปตลอดทาง บัวแก้วตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่ตนได้ประสบมา จนไม่ได้สนใจว่า น้ำจะเกี่ยวแขน และก้อนอิฐจะตำเท้า ครั้นมาถึงบ้าน บัวแก้วก็ได้เห็นพ่อแม่และพี่สาวทั้งสองคอยตนกลับมา ด้วยท่าทางร้อนรนกระวนกระวาย บัวแก้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟัง และทุกคนต่างก็ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่บัวแก้วได้พบมา บัวผันพี่สาวคนโตถามว่า น้องได้กินอาหารอร่อยๆกับขนมด้วยหรือ พูดแล้วก็น้ำลายสอเมื่อนึกถึงอาหารโอชารสเหล่านั้น ส่วนบัวงามพี่สาวคนกลางก็ถามบัวแก้วด้วยใจริษยาว่า สร้อยคอสวยนี่หรือที่งูให้ น้องว่าเขามีเต็มกระเช้าเชียวหรือ แม่ได้ยินลูกๆคุยกันแล้ว ก็พูดว่า เขาดูเป็นงูที่มีจิตใจอ่อนโยนดีนะ เราต้องสำนึกในบุญคุณของเขาให้มากๆนะลูก นับตั้งแต่วันนั้นมา ทั้งบัวผันกับบัวงาม ก็วางแผนที่จะไปถ้ำงูนั้นบ้าง จะทำเป็นไปขอไฟอย่างบัวแก้ว แต่ในใจจริงนั้น อยากได้กินอาหารอร่อยๆกับสร้อยคอสวยๆ และด้วยเหตุที่บัวผันเป็นพี่จึงต้องไปก่อน บัวผันตัวอ้วน กว่าจะไปถึงยอดเขาและมาถึงปากถ้ำงู ก็หอบแล้วหอบอีก แต่ยังไม่ทันจะเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก ก็รีบร้องตะโกนเสียงแหบๆว่า ท่านงูจ๋า ขอไฟให้ข้าหน่อยเถอะ แต่แล้วก็มีเสียงตอบดังออกมาว่า เข้ามาเอาเองสิ บัวผันนั้นดีใจมาก ก็เลยเดินลากขาเข้าไปในถ้ำ เมื่อมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีโต๊ะเตี้ยๆวางอาหารอย่างที่น้องสาวพรรณนาให้ฟัง งูในขณะนั้นกำลังขดอยู่บนแท่นที่ปูผ้าไหม งูจ้องมองบัวผันอย่างสนใจ เมื่อเห็นบัวผันยังไม่ได้เอาไฟไป ก็ร้องถามว่า ทำไมยังไม่เอาไฟไปล่ะ ข้าหิว บัวผันตอบ พลางบอกว่าตนยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ออกจากบ้านมา งูก็ผงกหัวบุ้ยใบ้ พลางพูดว่า ไปตรงมุมถ้ำนั่นน่ะ มีของกินอยู่ บัวผันจึงรีบตรงไปยังมุมถ้ำอย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เพราะแทนที่จะได้พบอาหารดีๆมีรสโอชะ แต่กลับเป็นข้าวแห้งๆ กองอยู่บนใบตองก้อนหนึ่ง มีเกลือโรยอยู่ 2-3 เม็ด นางคิดในใจว่า อาหารธรรมดาธรรมดาที่บัวแก้วทำให้กินที่บ้าน ดูเหมือนจะเป็นอาหารหรูหราอย่างอาหารในงานเลี้ยง เมื่อเทียบกับอาหารที่เห็นอยู่นี่ เมื่อเป็นดังนั้น งูจึงส่งเสียงถามไปว่า ทำไมไม่กินเสียล่ะ ไม่ชอบของที่ข้าให้กินหรือ บัวผันกลัวเสียงห้าวๆนั้น ก็เลยก้มตัวลง แข็งใจเปิบกินเข้าไป 2-3 คำ เสียงงูขู่ฟ่อๆสำทับขึ้นว่า คนขี้เกียจแล้วก็ตะกละอย่างเจ้าน่ะ ไม่สมควรได้กินอะไรดีๆไปกว่านี้หรอก เอ้า อิ่มแล้วก็กลับบ้านได้ บัวผันตกใจก็รีบวิ่งพรวดออกมาจากปากถ้ำ รู้สึกทั้งโกรธทั้งอายเหมือนดังว่าถูกหลอก เมื่อบัวผันกลับมาถึงบ้าน ก็เล่าให้บัวงามฟัง แต่แทนที่บัวงามจะเชื่อและเห็นใจ กลับหัวเราะเยาะเป็นเชิงดูถูกบัวผัน แล้วพูดว่า ที่งูทำอย่างนั้นแก่พี่ ก็เพราะพี่ผันทั้งขี้เหร่แล้วก็สกปรกนะสิ ลองดูเป็นข้าบ้างสิ อย่างไรเสียก็คงไม่เป็นเช่นนั้นแน่ <laughs> พูดดังนั้นแล้ว บัวงามก็เตรียมตัวเดินทางไปยังถ้ำงูบ้าง และเช้าวันจะเดินทางนั้นเอง บัวงามตื่นแต่เช้ามืด จัดแจงอาบน้ำที่อบดอกไม้ซะหอม แล้วก็ค่อยๆบรรจงหวีผมอันยาวสลวย ที่ใส่น้ำมันมะพร้าวเสียเป็นมันลื่น เสร็จแล้วก็ขมวดมวยผมไว้บนหัว เสียบช่อดอกไม้ไว้อย่างสวยงาม เสื้อผ้าก็เลือกสรงและเสื้อตัวที่สวยที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทาง บัวงามมั่นใจในความงามของตนเอง และบัวงามก็น่ารักจริงๆเสียด้วย ขณะที่บัวงามเดินนวยนาดขึ้นเขาไปนั้น นางคิดถึงแต่เครื่องประดับอันวาววับที่ตนกำลังจะขอจากงูใหญ่นั้น บัวงามเป็นเด็กเคยตัว ไม่สนใจเรื่องกิริยามารยาทแต่อย่างใด ชอบใจอยากได้อะไรก็ขอเอา และด้วยเหตุที่เป็นคนสวย ขออะไรใคร คนเขามักไม่ค่อยปฏิเสธ บัวงามเดินพลางคิดพลาง จนกระทั่งมาถึงปากถ้ำ พอถึงที่หมาย บัวงามก็ร้องเรียกงูด้วยน้ำเสียงวางอำนาจว่า เฮ้ย นี่เจ้างู ขอไฟข้าหน่อยสิ ไม่มีเสียงตอบออกมาจากในถ้ำ บัวงามก็แผดเสียงอย่างเหลืออดว่า ว่ายังไง ไม่ได้ยินหรืองู ว่าข้าต้องการไฟ ก็ยังไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงเลื้อยของงู และทันใดนั้น หัวงูที่กำลังแผ่พังพานก็โผล่ออกมาจากปากถ้ำ แล้วก็งับมวยผมของบัวงามกระชากออก งูขู่คำรามว่า ข้าไม่ชอบผู้หญิงที่สมองว่างเปล่าไร้ความคิดอย่างเจ้า รีบไปเสียเร็วๆนะ ก่อนที่ข้าจะกินเจ้าเสีย บัวงามร้องกรีดกรีดพลางออกวิ่งอย่างรวดเร็วเท่าที่ขาจะพาไปได้ วิ่งพลางเอามือจับผมของตนเองไป แล้วก็พูดว่า อะไรกันนี่ ผมอันยาวสลวยของข้า ถูกงูกัดจนสั้นไม่ผิดกับผมผู้ชาย เสียแรงที่ไว้มาตั้งเป็นปีๆ กว่าจะยาวสวยงามเช่นนั้น <laughs> บัวงามเสียดายผมถึงกับร้องไห้โฮโฮ จนหน้าที่ผัดไว้เลอะเปอะด่างเป็นดวงๆ ในตาก็บวมปูด จนพี่สาวน้องสาวจำแทบไม่ได้ เมื่อนางกลับมาถึงบ้าน หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครพูดถึงงูใหญ่อีกเลย บัวผันนั้นก็มีนิสัยดีขึ้น ขี้เกียจน้อยลง ตะกะตะกามก็น้อยลง ร่างกายก็ซูบผอมลงไป แต่ก็ดูดีขึ้น ส่วนบัวงามนั้นก็ช่วยทำงานบ้านมากขึ้น เพราะอายผมของตนเองออกไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่กับบ้านเป็นเดือนๆ รอจนกว่าผมจะงอกยาวออกมาใหม่ ทุกอย่างในครอบครัวของชายตัดไม้ไผ่ขาย ดูจะดำเนินไปด้วยดี แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่ก็เกิดล้มเจ็บ ไม่มียาอะไรจะรักษาให้หายได้ จนมีท่าว่าจะไม่รอด บัวแก้วเห็นอาการของแม่แล้ว อดหนักใจไม่ได้ เพราะบัวแก้วรักแม่มาก บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่บัวแก้วนั่งเฝ้าไข้อยู่ข้างๆแม่ บัวแก้วนึกถึงถ้อยคำของงูที่บอกว่า เมื่อไรก็ตามที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ จงมาหาข้า ข้าจะช่วยเจ้า นึกได้เช่นนั้น บัวแก้วก็ผุดลุกขึ้น วิ่งออกไปจากบ้านขึ้นไปบนเขา และดูเหมือนงูจะรู้ล่วงหน้าว่าบัวแก้วจะมา จึงได้ออกมานอนคอยอยู่หน้าถ้ำ คาบขวดยาเล็กๆไว้ใบหนึ่ง เมื่อส่งขวดยาให้บัวแก้วแล้ว งูก็พูดว่า เอายานี่ไปสิบัวแก้ว เอาไปผสมกับน้ำนิดหน่อย แล้วให้แม่เจ้ากินเสีย รีบไปเถอะ ถ้าแม่มีอาการทุเลาขึ้นเมื่อไรแล้วก็ กลับมาบอกข้านะ บัวแก้วรับยามาแล้วก็รีบกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เห็นแม่นอนหลับตานิ่ง หน้าซีดตัวเย็นชืด บัวแก้วนึกว่าแม่สิ้นลมไปเสียแล้ว แต่เมื่อยังเห็นมีลมหายใจอยู่ ก็รีบเทยาลงผสมกับน้ำต้ม มือไม้สั่น แล้วก็กรอกยาใส่ปากแม่ เพียง2 นาที แม่ก็ถอนใจยาว หน้าค่อยมีสีเลือดขึ้น มือเท้าที่เย็นชืดก็กลับอุ่นขึ้น และต่อมาไม่นาน แม่ก็สามารถลุกขึ้นนั่งได้ พูดกับลูกเสียงใสว่า แม่รู้สึกว่าหายดีแล้ว มีเรี่ยวแรงขึ้นด้วยนะลูก บัวแก้วได้ยินแม่พูดเช่นนั้น ก็ดีใจเป็นที่สุด ตรงเข้ากอดแม่แล้วพูดว่า ถ้าแม่ทุเลาขึ้นแล้ว ลูกเห็นจะต้องกลับไปหางูใหญ่ ไปขอบคุณท่านสักหน่อย ที่ให้ยาวิเศษดลบันดาลให้แม่หายเร็วอย่างนี้ แม่ก็เห็นดีด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าตะวันใกล้จะตก และเมฆก็ดำทะมึน ท้องฟ้ามืดครึ้ม บัวแก้วก็ไม่กลัวเกรง คงเดินทางไปยังถ้ำงูทันที และงูก็คอยบัวแก้วอยู่ก่อนแล้ว บัวแก้วพูดว่า ข้าขอขอบคุณท่านงูอย่างเหลือเกิน ไม่ทราบว่าจะตอบแทนพระคุณท่านได้อย่างไร มีอะไรที่ข้าจะทำเพื่อสนองพระคุณท่านได้ ก็โปรดบอกมาเถิด มีสิ งูตอบอย่างจริงจัง บัวแก้วต้องช่วยข้านะ แต่ว่าถ้าเจ้าไม่อยากทำก็บอกตรงๆ คือข้าอยากให้เจ้าลูบที่ตัวของข้า ตั้งแต่ปลายหางไปจนกระทั่งถึงหัว เจ้าจะช่วยทำให้ข้าได้หรือไม่ บัวแก้วไม่ได้คาดคิดว่าจะถูกขอร้องเช่นนั้น จึงออกจะสั่นสะท้าน เมื่อมองดูงูขนาดใหญ่สีเขียวแกมน้ำเงิน แต่เมื่อมองดูตางูใหญ่ เห็นมีแวววิงวอน บัวแก้วก็ตัดสินใจทันที นางตอบอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ได้สิท่านงู ข้าจะทำให้ได้ ได้ยินเช่นนั้น งูก็คลายขนดออก ทำให้เห็นร่างงูนั้นยาว ยาวมาก ถึงตอนนี้ บัวแก้วไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว นางยกมือไหว้งูใหญ่ จากนั้นได้ใช้มือลูบลงไปตรงเกล็ดงูอันลื่นและเย็นเฉียบ และนั่นอะไรกัน บัวแก้วอดพิศวงไม่ได้ ในเมื่อมือของตนสัมผัสกับเกล็ดงู เกล็ดงูก็ร่วงหลุด แล้วค่อยๆกลายเป็นร่างมนุษย์ ตอนแรกก็เป็นเท้าเป็นขา ต่อมาก็เป็นตัวแล้วก็แขน และในที่สุด บัวแก้วก็ลูบไปถึงพังพานงู ลักษณะที่เป็นงูก็หายไป กลายเป็นร่างชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาขึ้นมาแทนที่ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าบัวแก้ว แต่งกายหรูหรางดงาม มีมงกุฎทองด้วย เมื่อเห็นบัวแก้วยืนตะลึงเช่นนั้น ชายหนุ่มได้ยิ้มให้แก่นาง พลางพูดว่า ขอบใจนะบัวแก้วที่ได้ช่วยชีวิตข้าไว้ เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่าข้าคือพระราชา แต่ข้าเคยทารุณไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของข้า จึงถูกเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ และสาปให้เป็นงูใหญ่ จนกว่าจะมีผู้หญิงที่มีน้ำใจดี มาลูบเกล็ดที่ตัวของข้า ข้าเฝ้าคอยคนอย่างเจ้ามานานนักหนาแล้ว พร้อมกันนั้นก็ได้สำนึกผิด บัดนี้ข้ารู้แล้วว่า กษัตริย์ที่ดีควรจะปกครองผู้คนอย่างไร จึงจะทำให้คนเหล่านั้นพอใจและเป็นสุข บัวแก้ว เจ้าจะมาเป็นราชินีของข้าได้หรือไม่ และแน่นอนว่า อย่างไรเสีย บัวแก้วก็คงไม่ปฏิเสธ และนั่นก็คือรางวัลความดีของบัวแก้ว ที่ได้รับจากพระราชาที่ถูกสาปให้เป็นงูใหญ่ นับแต่นั้นมา ทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ